สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกคนเลยนะครับ ก็พบกับผม Coach J นะครับ ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตแล้วก็พูดคุยนะครับ แผนในการเทรดทองนะ เบื้องต้นเนี่ยตัวกราฟนะครับ โดดขึ้นมานะจากแนว สี่พันสี่ร้อย นะครับ เอ่อ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะ ตั้งแต่ช่วงวันพุธนะครับ นะ ช่วงเย็น แล้วก็ยกขึ้นมาที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ สามสิบ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อทรอยถามว่าตอนบ่ายเนี่ยนะครับ เรามองโครงสร้างยังไงนะครับนะ ภาพรวมนะครับ โครงสร้างของกราฟยัง ยังอยู่ในกรอบหรือว่าแนวโน้มเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เสียโครงสร้างนะ ยังปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าจังหวะที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยนะครับ เราจะเข้าตรงไหนได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวกราฟค่อยๆนะครับ ไซด์เวย์นะครับนะ ตอนนี้นะนะครับ ยังไม่ ยังไม่ได้มีการ break high หรือว่า break low นะครับ ถ้าเรามาดูกรอบในช่วงบ่ายตลาดยุโรปตลาดลอนดอนเนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะของการบีบราคาราคานะครับ เข้ามาเรื่อยๆในตอนนี้ เอ่อ บวกกับตัว volume เนี่ยนะครับ volume เองก็เท่าๆกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะออกใน way ของการ sideway ละ เพราะว่าถ้ามองดูนะ จะเห็นว่า volume buy นะครับ volume sell นะครับนะเนี่ยเท่าๆกันเลยครับนะ มี volume buy มี มี volume sell เนี่ยเท่าๆกัน แสดงว่าตัวกราฟเนี่ยอาจจะออกไปในทิศทางของการ sideway มากกว่านะครับ ทีนี้ทางที่ดีนะในการเข้าเทรดในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์แล้วด้วยเนี่ยนะครับนะ อย่างแรกเลยคือนะครับ รักษากำไรที่เราทำได้ในวันนี้ ซึ่งหลายท่านเนี่ยน่าจะปิดกำไรกันไปพอสมควรนะครับ หลังจากที่กราฟเนี่ยกระโดดเปิด gap ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราก็ได้ไม้ buy มาค่อนข้าง ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับนะ จากแนว สี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่ buy กันขึ้นมาเราก็ปิดกำไรกันไป บางคนอาจจะปิด สี่พัน จุด บางคนอาจจะปิด หกพัน จุด ก็ตามความเหมาะสมนะครับ ตามกรอบที่เรารับความเสี่ยงได้ ทีนี้นะฮะสำหรับวันนี้หลังจากที่ตัวกราฟปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นจะมีแนวไหนที่เราจะวาง setup ได้บ้างนะครับ แนวแรกโดยกาง Fibo นะครับ จาก low นะครับนะอ่าขึ้นไปหา high ของกราฟนะครับ จะได้ Fibo นะครับนะ ซึ่งกรอบแรกๆที่อาจจะ buy นะครับ วงเล็บว่าอาจจะนะ เพราะว่าก็ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ใกล้แนว บี โอ เอส นะครับนะ เอ่อ ใกล้แนว เรียกว่าเป็นแนว bearish นะครับ order block ด้วยนะ ด้านบนนะครับ ก็มีแนว bearish โอ บี นะครับ โซนโซนนี้ นะ อ่า ก็มีแนว bullish มีแนว bearish order block แล้วก็มีแนวต้านนะครับนะ ภาพรวมเนี่ยตัวกราฟอยู่โซนบนนี้อาจจะอันตรายนิดนึงอย่าเพิ่ง buy นะครับ ให้รอให้รอย่อลึกก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่ามีแนว Fibo ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะได้แนว Fibo นะครับ แนวแรก สามสิบแปดจุดสอง อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ถึง สี่พันห้าร้อยสอง ตัวนี้ถามว่า เสี่ยงไหม เสี่ยงครับ เสี่ยงมากด้วยนะ ก็อาจจะอยู่สูง แต่ก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากแล้วกันนะครับ ส่วนแนวที่สองครับ ตรงกับบริเวณ Fibo ที่ หกสิบจุดแปด นะครับ แล้วก็เป็นแนวที่ตัวกราฟเนี่ยมีการกระโดดขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยหน่อย นะครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยถึงน้อยมากนะครับนะ ก็เป็นจุดที่มีการ breakout แล้วก็ยังไม่ถูก retest นะครับนะ ตอนนี้มี โอ บี เกิดขึ้นแล้วแหละนะครับ เป็น bearish order block นะ ด้านบนก็จะเป็นไม้ sell สั้นนะครับ ไม้ sell สั้นจะอยู่แถวๆนี้นะครับนะ แล้วก็มี เอส แอล ที่เหนือ high นะครับ sell สั้นไปรอ buy นะครับนะ หลักๆนะ รอดูว่าจะได้ไม้ buy ไหม ซึ่งแผน buy ที่ผมมองจะอยู่ที่กรอบ ด้านล่างเลยนะครับ ในแนว Fibo ที่ หกสิบจุดแปด ตัวนี้เป็นแนวหลัก ซึ่งก็ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อย แล้วก็วันนี้อาจจะต้อง save กำไรที่เราทำได้นะครับ ที่เราปิดไปเมื่อเช้าด้วยนะครับ เพราะนั้นหลักๆก็คงจะรอ buy ลึกๆนะแถวๆนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะ test sell สั้นนะครับ แนวๆด้านบน แนวๆนี้นะครับนะอาจจะ sell สั้นไปก่อนแล้วดูว่าในช่วงที่ลงมา test สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยจะมี rejection นะครับเกิดขึ้นไหม จะมี พี เอ กลับตัวเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแนวแรกกันก่อนนะครับนะก็คือโซน สามสิบแปดจุดสอง นะครับตามกรอบ Fibo นะครับที่โซน สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อยสอง ตอนนี้เป็นแนวแรกนะครับนะแล้วก็จะเห็นว่าใน มุมของตัว price action เนี่ยจะเห็นว่ามี pin bar กับ bullish engulfing ด้วยนะตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีเป็นโซนที่มีแรงซื้อมา มาพอสมควรนะครับก็เอาเฉพาะคนที่รับความเสี่ยงได้ละกันนะครับจะ test buy บริเวณนี้เป็นชุดแรก นะครับหลังจากที่มี พี เอ กลับตัวนะครับแล้วก็มีแท่ง bullish engulfing นะครับสองชุดด้วยกันนะอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ในวิดีโอนี่ตรงนี้เลยนะครับ นะก็โซนแรกนะครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ถึง สี่ห้าศูนย์สอง ตรงนี้เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ มาก มากนะวงเล็บนะครับนะนะอ่าแล้วก็ เอส แอล ครับตรงไหน เอส แอล เอส แอล เนี่ยก็อาจจะใช้ตัว เอ ที อาร์ หรืออาจจะตั้ง เอส แอล ที่ต่ำกว่า low ของตัว pin bar ก็ได้นะครับ เอส แอล ต่ำกว่า low เล็กน้อยนะครับแถวๆนี้นะครับนะอ่าก็จะเป็นจุด เอส แอล สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มาก แล้วก็เข้าเทรดแล้วกันนะครับ ส่วน ที พี ก็จะมองไปที่บริเวณ High เดิมนะครับนะเท่ากับว่า setup ของเราก็จะได้แผนแรกนะครับเป็นแผน Test Buy Test Sell ในกรอบสั้นๆก่อนนะครับก็คือ นะ sell buy ในกรอบนี้ ต้องบอกก่อนว่าไม้ sell เนี่ยจริงๆแล้วควรลดขนาด position ลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสวนสวนกรอบหรือว่าแนวโน้มหลักนะครับ แนวโน้มหลักเนี่ยเขาเป็น up trend นะ ถ้าให้ดีก็ควรจะโฟกัสไปที่ฝั่งย่อหาจังหวะ buy เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะ sell ก็อาจจะ sell ได้ แต่ต้องรีบเข้ารีบออกนิดนึงนะครับนะ นิดนึงนะ รีบเข้ารีบออกนะครับ แผนแรกนะครับ sell สั้นบริเวณ bearish order block แนวนี้นะครับ ถ้ามี พี เอ กลับตัวนะครับ มี พี เอ sell เกิดขึ้นค่อยหาจังหวะ sell นะ ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้อง sell นะครับ รอย่อ buy เป็นหลักนะครับนะ แนวหลักครับ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด บวกกับการเกิด Change of Character นะครับ ในกรอบ Time Frame เล็กนะครับ ก็จะมีแนวนี้เป็นแนวที่เบรกเฉียงนะครับ แล้วก็มีแนวเป็นแนวที่มีการนะครับบีบราคาเข้ามาก่อนที่จะ break out ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับมาในลักษณะของตัวสามเหลี่ยม pattern นะครับ พอเบรกได้แล้วเนี่ยเขายังไม่ได้มีการย่อตัวลงมา test นะครับนะโซนสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ยังไม่ได้มีการ retest ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันตรงกันกับ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วย เพราะนั้นเลยมีความสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่ลง test แล้วจะไม่หลุดสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใช้เป็น key level หรือว่าเป็นไม้หลักในการวาง setup หรือว่าวางแผนในการเทรดนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ควรใช้เป็นไม้หลักหรือว่าโซนหลักในการหาจังหวะ follow buy นะครับ ส่วนด้านบนก็เสี่ยงสูงนะครับ ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับนะ ส่วน เอส แอล ตั้งตรงไหนก็อาจจะต่ำกว่า low ของตัวสำหรับ pattern นะครับ หรืออาจจะใช้ตัว เอ ที อาร์ นะครับในการจับจังหวะตั้ง เอส แอล ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบ pip นะครับ ห่างจากจุดเข้านะครับ เช่นเพื่อนๆ buy ที่ สี่สี่แปดศูนย์ ก็อาจจะ เอส แอล ที่ประมาณ สี่สี่เจ็ดสาม นะครับ สี่สี่เจ็ดสอง อย่างเงี้ยเป็นเป็นจุด cut loss นะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการหาจังหวะ buy หรือว่า follow buy เป็นหลักตามเทรนหรือว่าตามแนวโน้มนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เริ่ม เอส ดับเบิลยู แล้วหรือ Sideway แล้วนั่นเองนะ ส่วนหนึ่งก็คือนะครับวันศุกร์นะครับสองก็คืออยู่ในช่วงของการพักตัวหลังจากที่ราคาเนี่ยกระโดดขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ไม่ต้องรีบเทรดนะครับ อาจจะเข้าเมื่อมีจังหวะหรือว่าเมื่อมี setup เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราวาง setup เอาไว้เนี่ยยกตัวอย่างนะครับเราวางโซนเอาไว้เราก็ไม่ไม่ต้องไปดูบ่อย ไม่ต้องไปยุ่งบ่อยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบเอ้ยวางไม้ไปแล้วนะครับ แต่ดูกราฟตลอดนาทีเลยอย่างเงี้ยทุกนาทีเลยก็ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่จำเป็นต้องไปดูบ่อยขนาดนั้นนะครับ เราวางเราวางแผนวางโซนเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็รอเข้าตามโซนนะครับ รอเข้าตามโซนนะครับนะอ่าโซนหลักก็ด้านล่างลึกหน่อยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นไม้หลักครับ ไม้ด้านบนที่ test buy อาจจะลดขนาด position ลงมานะครับ อย่างนี้เป็นต้น หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการย่อย่อ buy ตามกรอบหรือว่าตามแนวโน้มหลักของกราฟนะครับนะอ่ะก็ภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งคือ sideway นะครับ ตอนนี้ค่อนข้าง sideway เลยแหละนะครับ buy sell สั้นๆในกรอบได้นะ แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะ ไม้ buy แรก โซนที่หนึ่งนะครับ Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะแนว สี่พันห้าร้อย นะครับแนวที่สอง หกสิบจุดแปด นะครับแนว สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับ ที พี จะเป็นแนว liquidity นะครับ อ่าในแนวนี้ด้านบนนะครับก็จะเป็นแนวนี้เป็นหลักนะเป็นจุดที่น่าจะขึ้นมาเคลียร์ position ก่อนนะครับนะสับขา นะครับนะขาอะไรครับขา sell นะหลายคนเริ่มเริ่มวางไม้ sell แล้วก็ต้องระวังเรื่องของการแกว่งขึ้นมาเคลียร์ไม้นะครับก่อนที่จะปรับตัวลงเพราะฉะนั้นนะครับมีจุดสองจุดด้วยกันที่เราต้องโฟกัสนะข้อแรกถ้ายกขึ้นมาด้านบนนี้อาจจะหาจังหวะ S สั้นได้ ถ้ามีนะครับต้องวงเล็บว่าถ้ามี price action ด้วยนะถ้าไม่มีก็ยังไม่ sell นะครับแต่ว่าให้โฟกัสฝั่งแนวโน้มหลักก็คือกรอบเทรนขาขึ้นนะครับเทรนหลักนี้เขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะเน้นไปที่การโฟกัสตามแนวโน้มเป็นหลักโดยหาจังหวะย่อ buy สองกรอบคือ สี่พันห้าร้อย นะครับนะตรงนี้เป็นกรอบแรกกับแนว สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะตรงนี้เป็นกรอบที่สองแล้วก็จะมี ที พี ที่ที่ที่แนว High เมื่อเช้าที่กราฟเนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับก็คือ แนว สี่พันห้าร้อยสี่สิบ สี่พันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนตัวนี้จะเป็นกรอบ ที พี สับขา buy นะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ trader เอาไว้นะครับหลักๆจะเน้นไปที่การหาจังหวะย่อ buy นะครับตามแนวสำคัญนะแนวแรกเนี่ยลด lot size มาให้น้อยที่สุดนะครับเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับไม้แรกนะครับไม้ที่สองซึ่งเป็นไม้หลักอาจจะใช้ไม้ปกติในการเข้าเทรดก็ได้ นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งสำคัญก็คือวันนี้วันศุกร์แล้วบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในกรอบที่เรารับความเสี่ยงได้ไม่ overtrade และเทรดให้มีความสุขกันทุกคนนะครับขอให้ฟ้าแสบตากันทุกคนนะครับใกล้วันปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ